แจ้งข่าวด่วนและข่าวดีสรุปชัดเจนนะคะ นายกรัฐมนตรีสั่งการเรียบร้อยค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการเยียวยาพี่น้องประชาชน จะเยียวยาทุกคนทุกกลุ่มเลยหรือไม่ ซึ่งเตรียมรับเงินแน่นอน กดเป็นเงินสดออกมาใช้ด้วย จ่ายหัวละ 2,000 บาทถึง 3,000 บาทค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไร รู้วันจ่ายเงินแน่นอน งวดแรกเตรียมรับเงินเลยค่ะจะเป็นพื้นที่ไหนได้ทุกคนทุกกลุ่มทั่วประเทศเลยหรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเกาะติดการเยียวยามาตรการต่างๆของทางรัฐบาล ซึ่งล่าสุดจากการประชุมวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเรียกทีมเศรษฐกิจถกด่วนนะคะ ถึงการเยียวยาพี่น้องประชาชนจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือว่าการรอคอยในการแจกเงินจากทางรัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นแหละค่ะ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีสั่งการเพิ่มพื้นที่ในการเยียวยาประชาชนแล้ว จะได้ทุกคนทุกกลุ่มเลยหรือไม่ ซึ่งแน่นอนการจ่ายเงินครั้งนี้เตรียมเฮรับเงินเป็นเงินสด 2,000 ถึง 3,000 บาทแน่นอน เดี๋ยววันนี้เรามาตามการประชุมค่ะสรุปมติการประชุมในส่วนของนายกรัฐมนตรีเรียกถกด่วนในส่วนของทีมเศรษฐกิจ ซึ่งก็ประกอบด้วยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะคะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรวมไปถึงสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งประเด็นที่เราสรุปมาก็คือนายกรัฐมนตรีเพิ่มวงเงินในการเยียวยาพี่น้องประชาชน แล้วก็เพิ่มจังหวัดในการเยียวยาก็คือเพิ่มมาอีกก็คือภาคใต้นะคะ รวมไปถึง 10 จังหวัดที่จะเยียวยา สรุปแล้วคือไม่ได้รับการเยียวยาทุกกลุ่มทุกคนทั่วประเทศนะคะ ได้รับการเยียวยาเฉพาะ 10 จังหวัดดังนี้ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลา เพิ่มเข้ามาคือ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็สงขลานะคะ ซึ่งการรับเงินจะได้รับเงินในส่วนของแรงงานในระบบประกันสังคม 2 ก็คือแรงงานนอกระบบประกันสังคม และกลุ่มอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจาก 10 จังหวัดพื้นที่ที่มีการสั่งการด่วนให้เยียวยานั่นเองค่ะ การรับเงินก็จะได้รับเงินเยียวยาพิเศษจากทางรัฐบาลเพิ่มให้หัวละ 2,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาตามรายละเอียดกันค่ะ ซึ่งเงื่อนไขในการจ่ายเยียวยาก็จะมีการจ่ายในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 เป็นงวดแรก จากทางรัฐบาลผู้ที่จะได้รับคือผู้ประกันตนมาตรา 33 รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลรายละ 2,000 บาท รวมไปถึงนายจ้างก็จะได้รับหัวละ 3,000 ไม่เกิน 200 คนของลูกจ้างทั้งหมดนะคะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้ก็ทั้งหมด 10 จังหวัด แต่ก่อนประกาศไป 6 จังหวัด เพิ่มในส่วนของภาคใต้เข้ามาก็เลยเป็น 10 จังหวัดที่จะได้รับการเยียวยาค่ะ ซึ่งถ้าเป็นลูกจ้างในระบบประกันสังคมได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้รับเงินจากม33 ก็คือประกันสังคมจ่ายให้ 50% ของเงินเดือนท่านนะคะ ซึ่งจะได้รับสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินอีก 2,000 บาทจากทางรัฐบาลในการจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมอีก 2,000 บาท นั่นคือถ้าอยู่ในส่วนของประกันสังคมเงินเดือนสูงหน่อยก็จะได้รับสูงสุดที่ 9,500 บาทค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม แล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพอิสระเอาคนที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมก่อนนะคะ นายจ้างที่มีลูกจ้าง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ท่านไปลงทะเบียนในระบบประกันสังคม โดยด่วนภายในเดือนนี้นะคะ เพื่อขอรับเงินเยียวยา 2 ก็คือกลุ่มอาชีพอิสระก็คือคนที่ประกอบอาชีพเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าไม่มีลูกจ้าง ท่านสามารถไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินในโครงการคนละครึ่งได้นะคะ เพื่อขอรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การเยียวยาสำหรับคนที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมจะได้แค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของนายจ้างที่เพิ่งไปลงทะเบียนก็จะได้รับอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่คือความชัดเจนที่นายกสั่งการล่าสุดที่มีการเรียกประชุมทีมเศรษฐกิจถกด่วนนะคะ มีการเพิ่มพื้นที่ในการเยียวยาเพิ่มเติมก็จะมีนาราธิวาส ยะลา ปัตตานี รวมไปถึงสงขลาค่ะ 4 จังหวัดนี้เพิ่มเป็น 10 จังหวัด แต่ก่อนเป็น 6 เพิ่ม 10 นะคะ แล้วก็ได้ทุกคนไหมไม่ได้ทุกคน เราชนะม33 เรารักกันไม่พูดถึงเลยนะคะ ซึ่งการรับเงินเตรียมรับเงินโอนเข้าบัญชี รับโดยตรง 2,000 บาทนั่นเองค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ติดตามครม.ในวันพรุ่งนี้ คลิปนี้ลาไปและ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดการประชุมครม.พรุ่งนี้ว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยพี่น้องนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ